อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้นะครับ อ่าคุณครูทองมีคุณครูสุพจน์นะครับได้ เอ่อทำโรงทาน <laughs> เอาเป็นมาโรงทานไอศครีมเนาะมื้อนี้
เอาอันนี้ก็ได้ เอาสี่ก้อน
เอ่อโรงทานไอศครีมก็ได้รับความร่วมมือจากคุณครูนะครับคุณครูวัฒนามหิเดช คุณครู แอมคุณครูนิกนะครับตอนนี้กำลัง ให้บริการ
ได้แล้วนั่งรอก่อนนะคะ
นะครับตอนนี้กำลังให้บริการลูกๆนะครับ จากโรงเรียนบ้านหนองทมท่ากระดาน
นั่งรอก่อนนะคะแจ็คมานั่งรอฝั่งนี้
นะครับเอาเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ก็จะ เกษียณราชการแล้ววันที่ยี่สิบเก้า นะครับกันยายนวันนี้ก็เลยมาทำโรงทาน แจกเด็กๆนะครับเด็กๆโรงเรียนบ้านหนองทมท่ากระดาน ไล่มาตั้งแต่อนุบาล อนุบาลที่กระตึก เออ อ่าแจก
ไปนั่งจีน่าไปนั่งฝั่งนู้นค่ะกับแจ็ค อย่าเพิ่งทานนะคะ รอเพื่อนก่อน ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะขอบบุญขอบคุณคุณครูนะครับกำลังแจกกันอึกกระทึกนึกน้อง นะครับเอา
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ไม่ยังไม่ยังไม่
นะครับผู้กินแล้วก็มาอีกก็มี นะครับ บรรยากาศมื้อนี้ประมาณสักเที่ยงเที่ยง นะครับอากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้อากาศดี นี่คือบริเวณโรงเรียนบ้านหนองทมทักกระดันนะครับ ในช่วงปลายเดือนกันยายน นะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเก้าวันศุกร์ จบสิ้น นะครับกระบวนการในการ
ไปเอาช้อนกับคุณครูนะคะ
เกษียณอายุราชการ
ไปเอาช้อนกับคุณครู
นะครับตอนนี้ก็มีคุณครูทองมีนะครับ
เอาเป็นอย่างมันคือว่าเป็นแถวเอา
กำลังบริการ ครับ
แสดงว่าแซงแถวเลย
อ่า ส่วนทั้งแก่นี่ครับทั้งแก่นี่ก็มี ตอนนี้กำลังนั่งกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับขอบคุณครับอันนี้อนุบาลนะครับอนุบาล อนุบาลนะครับส่วนทั้งนี้ครับพี่น้อง ทางนี้คุณครูกรวรรณนะครับคุณครูกรวรรณแสงเลิศนะครับกำลังบริการ ลูกหลานเพื่อนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นะครับ อ่ามื้อนี้บ่าวแอลพาพี่พาน้องมาเยี่ยม นะครับมาเยี่ยมโอ้ยอาหารการกิน มากมายซะเหลือเกิน
เลี้ยงปิดเทอม
นะครับ เลี้ยงปิดเทอมนะครับเลี้ยงปิดเทอม
กรวันเลี้ยงปสามนะคะ
คุณครูกรวรรณเลี้ยงปสามเอาคือเห็นกางเกงในก็มีมันไม่ไงตุย
โอ้ยยากน้ำลูกน้ำเต้า
โอ้ยด่าคือว่าปิดแน่นอนวันนี้นะตาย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 
ยากน้ำลูกน้ำเต้า
เดี๋ยวกรรมการจับฟาว
อัน อยากให้กินก็ยากคือคือเก่าเด้อพี่น้อง
นะครับ อันนี้
เอาเอาเอาไม้น่ะไปเคลียร์
ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
เคลียร์ยายมันเศร้าอัน
นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
กระเด็นแล้ว
กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่อาหารกลางวันนะครับ อันนี้เป็นเงินของคุณครูนะครับ เงินส่วนตัวของคุณครูนะครับ เลี้ยงลูกๆนะครับ ปิดเทอมนะไม่ใช่เงินอาหารกลางวัน อันนั้นก็เหมือนกันไอศครีมที่ดูเมื่อกี้นี่ก็เหมือนกันเป็นเงินของคุณครูที่เลี้ยงลูกๆนะครับ ในเทศกาลที่เกษียณอายุราชการ สวัสดีค่ะหน่อยสิสวัสดีจ้าอ้าวขอบคุณคุณครูกรวรรณหน่อยสิเป็นยังไง เออตายแล้วไม่พูดไม่จา มีแต่กินอย่างเดียว อืม
มันสูงแล้วมันก็ทีบไป
อ่านะครับ
จะเอาไปของเขาทีบเด้
อย่าว่ากู กูบ่มักยังวะอืม
บ่เลยแม่ไผว่าไผบ่ว่าบ่ได้
อันนี้กำลังนะครับถ่ายทำนะครับ เป็นที่ระลึกอ่ามื้อนี้บ่าวแอ๋วมาภาคบันเทิงกันแล้วกันพี่น้อง มาเบิ่งลูกๆหลานๆเฮากำลังกินนะครับ อืม โอ้ยแซ่บหลายนะครับ อันนี้เนื้อย่าง อ่ะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นไอศครีมนะครับ เป็นไอศครีม อ่า นี่คือไอศครีมแจกนะครับ อ่า โดยคุณครูทองมีกับคุณครูสุพจน์นะครับ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อันนี้คืออนุบาลที่กระตือกนะครับ
อนุบาลที่กระตือ
<laughs> อนุบาลที่กระตือกนั่งกิน เอาอนุบาลยังคือใหญ่เท่นี่ป้าดอนุบาลใหญ่ตัวนี้
อนุบาลโขง
อนุบาลโข่งตัวนี้ว่า นี่คือไอศครีมครับ ไอศครีมแจกพี่แจกน้องมือนี่แจกลูกแจกหลาน
ใครไม่เอาถั่วบอกคุณครูนะคะ
นะครับโอ้โห รสชาติอร่อยอร่อย
ไม่เอาถั่วบอกคุณครูนะลูก
อ้าวคุณเข้าแถวอยู่นะครับ เข้าแถวอยู่ อ่าก็ยังคนหลบนะครับ แต่ว่าเอาคือเก่าหลายไอศครีมทำท่าหลบซื่อๆดอกนะครับ ใครไม่หันหน้ามาเราจะไม่แจก เออ สวัสดีขอบคุณค่าแล้ว อันนี้ป สี่ นะครับ หน้าตาดีเหมือนครูประจำชั้นนะครับป สี่
คุณอาตาที่รักเลยเบาๆแล้วเนาะ
<laughs> เออคุณนิกครูแอมคุณครูทองมีคุณยกสองนิ้วไม่ยังยกสองนิ้ว
สองพันค่ะ
สองพันบ่
สองพันค่ะทางนี้สองพันค่ะ
อืม ยกสองนิ้วสองพันได้
ค่าตัวเหรอคะ
อันนี้อนุบาลนะครับ อืมเอ่อ
มากไอติมแม่ดีมากไอติมไม่ดีมากพ่อดีมาก แต่ว่าแต่ว่าไทยเว่มันดุด้วย
เอาว่าการ์ตูนเอออร่อยไหม เออการ์ตูนนี่เป็นดาราประจำช่องเลยนะการ์ตูนนี่
แอบจุ๊บเพด้วย โอ้โหแอบจุ๊บเพด้วยเมื่อกี้ตอนต่อแถว สบาย แอบจุ๊บเพด้วย
พูดหน่อยพูดขอบคุณคุณครูสุพจน์ด้วยคุณครูทองมีสิ
อืม
ขอบคุณคุณครูสุพจน์กับคุณครูทองมีนะคะ อ่าลองพูดสิลูก
นี่ปอน ขอบคุณฟัง
ไม่ต้อง เออ
ทายแต่ผู้เดียวน่ะ
เอออ่าพูดสิ
โอ้ยกระทูอย่ามาจุ๊บ
อ่าพูดสิขอบคุณคุณครูสุพจน์กับคุณครูทองมี
ขอบคุณคุณสุพจน์ถึงคุณสมี
เออกินไอศครีม กินไอศครีม
บ้าน นี่ อะไร
ทางนี้ก็จะเป็นเนื้อย่าง เอา อืม ปู
รีบไปให้ฟังเขาทิพย์แล้ว
เมื่อครูคุณครูจะตักผักให้ใครจะเอาผัก
เล่น
เอามา มามายกมา เออ เอาข้าวข้าวอยู่นี่เอามาแม่
ชิ้นไม่แล้วเธอ
แอมกินผักไหม กินผักด้วยนะคะ
ก็พูดอยู่
มีประโยชน์ใครไม่กินผักไม่เลี้ยงอีกนะคะ
มะนาวเธอด้วย
เอาเดี๋ยวจะเอาให้ทีละน้ำไม่แอม
กินกลาโอ้โหมะนาวเธอ
เออ มา มันจะเปื่อยโพดแล้วนี่
กับเบาๆเนาะ
เดี๋ยวนะเอาน้ำให้ก่อนลูก
ว่า เอากระทิบเลือดไป มะนาวต่อมะนาวหายใจแรง
เรียกว่า
อุ้ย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 
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้คือน้ำมันถูกอ่า เอาเอามือระวังนะมือนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ ค้าหนูเฮ็ดเป็นปลาสปาเกตตี
วางลงไหมวางลง หนูเอาไม้นะเกี่ยเกี่ยเส้นมันเร็วๆ
เส้นสุกยัง ปิ้นเป็นไหม
พูดพูดแล้วแล้วยังเป็นนางเฝ้ากระทะนั้นให้ในเด้อจะเอาเนื้อไปให้ใช่ให้
อร่อย
เอามาแม่ปีนมา
หวานขอน้ำด้วย
แล้วค่อยเอาใส่ใหม่ ชุด เอาใส่เป็นชุดเวลากินน่ะ เคยกินอยู่หรอวะอยู่บ้านพ่อแม่พากินอยู่
อืม
ไม่
เอา หยองบ่เคยกินที่หยอง
หนูเคยไม่มีใครทำให้
อยู่บ้านนอกที่หยอง เอาอีลาอีลาเอาหน้ามา
ขาแช่ไว้ตั้งนานแล้วทำไมมันไม่สุก
คะ มันเป็นไงหม้อเราไม่ร้อนตรงข้างในไหมน่ะ มันต้องปรับตรงนี้เปล่า เออ มันเป็นปรับอยู่นะ มันมีวิธีปรับอยู่นะลูกอันหม้อในหม้อนอกนะหนูลองดูซิลองลอง เอาเคลียร์ออก อันนี้เคลียร์ออกลูกแม่ โอ้ยนั่นนี่นะเฮ็ดให้กินก็ยากกู กูเกิดอาการเมื่อยแล้ว กูที่เป็นสารวินนั่นคือแล้วใช้ละจองกูเด้
ได้กระเทียม
ถ้าพี่เด้เบิ้งละตาให้นี่เออ
ขามัน
เอาน้ำเจ้าน้ำมันแดงตาดูเดี๋ยวเราเอาน้ำให้
สาธุ
เต็มมือ
จากว่าจากมือจุบจับจุบจับจุบจับลงเป็นตะแซ่บ
จะเป็นจะต
<laughs> อืม
เนยเป็นอะไรเนยเธอไม่เห็นความวุ่นวายก่อสร้างบ่เนย
วุ่นวายมาก
วุ่นวายมากเบิ้ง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 แม่สิตักให้ลูกเอ้ย วางหัวลง เมื่อยเด้ เอา โอ้นี่ยังบ่ได้นี่เอาพักเธอคือบ่ใส่อุ้มนี่
ผู้ขาผักใส่ตั้งเยอะค่ะมันยุบค่ะ
ยุบแล้วมันอันนั้นแหละเบิ้งเอามือออกนะคะเอาน้ำจิ้มใส่กินเลยคนไหนที่กูตักให้แล้วนะ
ไม่ค่ะ ผู้ขายังไม่ได้ เดียวก็ดี ขอน้ำขอน้ำหน่อย
จ้าจ้าทีละคนจ้า
เนย
น้ำก็จะแห้งแล้ว ก็หนูชอบกินสุกี้หนูไม่เอาเนื้อวางอยู่อันนั่นเนาะ เบิ้งมานั่ง เอา
สูงกล้อง
เอาเอานั่ง